บทที่สี่เจ้ารูรูงับขาแป๊ะตี๋ ทออะดอทัดประทัด แป๊ะตี๋มาซื้อประทัดแกจะเอาไปไหว้ ไหว้เจ้า แกว่าเอาที่มันดังๆนะ งออะบองับ งับขา เจ้ารูรูงับขาแป๊ะตี๋ แป๊ะตี๋ไม่พอใจ แกงับ งับรูรู
แกจับ
แกจับรูรูไว้ และเอามือตีรูรูสามที วออะงอวัง ระวัง ชาลีเสียใจที่รูรูงับขาแป๊ะตี๋ แต่ก็เสียใจที่แป๊ะตี๋ตีรูรู ชาลีว่ารูรูระวังนะ อย่าไปกัดใครเขา ขออะงอขัง ขังไว้ ชาลีจับโลโลขังไว้ โลโลไม่รักแป๊ะตี๋ เพราะแป๊ะตี๋มาทีไรก็ตีรูรู วออะนอวัน วันนี้ วันนี้แป๊ะตี๋แวะมาชาลีให้รูรูไปอยู่ใต้ตู้ เพราะแป๊ะตี๋พาหมาตัวโตมากับแกหนึ่งตัว